วเย
Yes, I didn't break your laptop.
้
<laughs> I'm joking.
It's not even my laptop. What are you on about?
It's my laptop.
I know, that's why I broke it.
ใส่ส่งแดง ไปกวนเขาได้นะ
Oh my god.
It's really on my lap.
ดับเนี่ยวันนี้ล่าสู
Oh no.
วันนี้จะไปไหน
School. <laughs>
แล้วทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียน
Because it's non-school uniform.
เหรอวันนี้วันสุดท้าย
Yeah.
แล้วปิดเทอมกี่วัน
2 weeks or something. We start in January.
เหรอ
Oh no. Yeah, I don't know.
ใช่มั้ง January เปิดเทอมมกราใช่ไหม
Mm.
น่าจะ You have แล้วเอาของขวัญไปให้เพื่อนหรือยัง Your person to give your friend today ฮะ
Yeah. No, I haven't got Evie's yet.
แล้วทำไมไม่ให้snack ล่ะ
I am. I'm giving her her chocolate bar because I bought her a chocolate bar and the other thing, but the other thing hasn't come yet.
โอเค จะไปโรงเรียนแล้วใช่ไหม
Yeah.
โอเค say bye bye.
Bye bye.
ชอบเพิ่งเจสสิก้าย่างไปหอนป้ายรถเมล์ล่ะ เห็นบ่พี่น้องต้นน้อยๆรถมาพอดี รถ100มาบ่มีไผไป102คันถ้าไป106บรรยากาศวันนี้มาถ่ายมุมสูงให้เบิ่งในวันนี้เอารถมาแล้วขึ้นรถฟรีเรียนฟรีนักเรียนประถมมัธยม เจสสิก้าวะ แล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ เป็นมื้อเรียนมื้อสุดท้ายเนาะแล้วก็เปิดสิปิดเทอมนะสำหรับโรงเรียนเจสสิก้าแล้วก็โรงเรียนแมทธิวคือกัน แต่ว่าแมทธิวบ่ได้ไปโรงเรียนดอกพี่น้อง แมทธิวนั่นถูกไอ้หมู่ติด นะปิดติดไอ้ติดไวรัสเนาะก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียน หยุดมา10พามาเบิ่งบรรยากาศได้นี่ <laughs> หยุดมาละตั้งแต่วันศุกร์พุ่นพี่น้องแมทธิวหยุดมาตั้งแต่วันศุกร์ปานนี้ก็ หยุดไปมื้อนี้ก็เป็นมื้อเรียนมื้อสุดท้ายเนาะของ เด็กน้อยประถมเด็กน้อยมัธยมคือกันเนาะเบิ่งใบไม้มันโลนเบิดแล้วพี่น้อง ใบไม้ใบตอกมันโลนเบิดแล้วอันตะเว็นก็เห็นพระอาทิตย์แล้วข้อยก็เลยสะออนพี่น้อง มื้อนี้5องศาพี่น้องมึง ลมออกปากห่วยๆ <laughs> ลมออกปากห่วยๆเลยเห็นอยู่บ่อัน มื้อนี้อันพระอาทิตย์ขึ้น8โมง10เท่าใด18บ่หรือ14จำบ่ได้ แล้วก็พระอาทิตย์ตกบ่าย3โมง44นาทีพี่น้องแล้วก็4โมงแลงก็มืดตื้อๆแหละนะพี่น้องลงอันเจสสิก้ากลับมาโรงเรียนก็มืดนะ มันก็เลยเป็นบ่สว่างไสวเนาะมื้อนี้เห็นมันสว่างไสวข้อยก็เลย อัน พามาถ่ายเบิ่งอากาศเนาะพี่น้องเนาะมื้อวัน พุธที่ผ่านมาพ่อน้องเจสสิก้าเราก็บ่ได้ไปขายของดอกพี่น้องเพราะว่าอันอากาศมันบ่ดีนะเราก็เลยพยากรณ์อากาศพยากรณ์อากาศ พยากรณ์อากาศเขาว่าฝนสิตกอัน ไอ้ลมจังซี้นะเราก็เลยบ่ได้ไป เราก็เลยบ่ได้ไปขายของนะพี่น้องแล้วก็ อาทิตย์นี้บ่ อาทิตย์นี้มื้ออื่นสิไปขายอยู่เนาะมื้ออื่นสิไปขายอยู่อันแล้วก็ไปขายอีกมื้อหนึ่งได้ขายอีกประมาณ2มื้อพี่น้องบัดนี้ก็สิหยุดยาวไปฮอดปีใหม่พุ่นล่ะจั่งสิได้ขายของอีกนะ
Busy though.
อันนี้ก็สิทาสีดอก
Oh yeah.
หม้องใดมันบ่สวยบ่งามก็ทาล่ะบัดนี้
You saying you like this, don't you?
เดิน ข้อยมักสีข้อยบอกเลาว่าข้อยมักสีอัน เขาเอิ้นว่าสี
Looks okay.
ไม้อะนะเราก็เลยสิบ่ทาหลายให้มันเป็นสีไม้
Gonna stand up now. There you go.
สร้างหัวมัน ตื่นมาบ่ได้สร้างเวียกสร้างงานหยังดอกพี่น้องเฮ็ดแต่กับข้าว <laughs> เฮ็ดแต่กับข้าวเช้าค่ำ เฮ็ดแต่กับข้าวเช้าเท่าตั้งแต่เช้ายันค่ำพู้นนะพี่น้อง <laughs> อาชีพข้อยอาชีพแม่ครัว แม่ครัวเฮ็ดแนวกินบ่ได้หลายอย่างดอก เฮ็ดอยู่พอส่ำนั้นลูกก็เบื่อ ลูกก็เบื่ออาหารแม่แล้วล่ะลูกก็ได้ <laughs> สิ ทอดเดี๋ยวละทอด อันนี้หม้ออันนี้ดีแฮงพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดจังบ่มีก็ไปซื้อมามีซะเด้อพี่น้องจะแม่นมันง่าย ทอดหยังก็ได้เนาะทอดปลาทอดหมูทอดไก่สารพัดทอดอยู่เนี่ยทอดได้เบิดบ่กระดงกระเด็นแต่กี้นะโอ้ย กระเด็น ทั่วไปที่พี่น้องเขาก็เลย อันอยากได้หม้อทอดไร้น้ำมันเนาะพอมีแล้วมันโอ้สบายพี่น้อง บ่ต้องไม่ยากหา กระดุงกระเด็นน่ะนะคันเฮาสิทอดสิหยังจังซี่
Yeah.